อุ้ยเราเจอชาในดวงใจแล้วจ้ะทุกคนจ๋าเจอเจ้าของขายเองด้วยนะเพิ่งรู้เลยถ่ายไว้ก่อนทุกคนจ๋ายังไม่ได้คุยรายละเอียดเลยนะเนี่ยแต่มีเสน่ห์มัดใจเราแล้วละกลิ่นใบชาจากเมืองเหนือทุกคนจ๋าเนี่ย โอ้ยมีการบอกประโยชน์ของการดื่มชาของเขาด้วยนะทุกคนจ๋านี่หาข้างล่างจะเป็นแบบว่าต้านอนุมูลอิสระช่วยลดให้เลือดเนี่ยดีขึ้นไหลเวียนดีขึ้นบำรุงหัวใจมีประโยชน์ต่อในการที่จะแบบทำให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้นแล้วก็ บำรุงกระดูกด้วยนะบำรุงฟันด้วยทุกคนจ๋านี่ค่ะ นี่ปังมากนี่คือสายใต้ไม่ไกลจากบ้านคุณตุ๊กค่ะเห็นไหมเรามานอนบ้านคุณตุ๊กเนี่ยทำให้เราได้เจอบรรยากาศและไม่รู้อีกนานอีกกี่ปีกี่ชาติ นะฮะที่เราจะได้มาสายใต้แล้วก็มานอนโรงแรมดีๆที่พักบ้านคุณตุ๊กหรูหรามากนอนสบายมากเราก็ขยันออกมาถ่ายจนมาเจอเนี่ยค่ะ มาเจอร้านกลิ่นใบชาเมืองเหนือทุกคนจ๋านี่สายใต้จ้ะวันจันทร์นะฮะเราจะเดินทางไปงานพุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะก็จะไป ถ่ายทำบรรยากาศคอนเสิร์ตงานวัดนะฮะแล้วก็พาไปดู หุ่นขี้ผึ้งของพี่ผึ้งว่ามีกี่ตัวแล้วตอนนี้ทุกคนจากที่วัดทับกระดานนะนั่งรถไป90 กิโลจากบ้านคุณตุ๊กตรงนี้เลยมีรถตู้ไปแต่ทุกคนจ๋าไปลงที่ทุ่งคอก แล้วก็ต่อไปวัดทับกระดานจ้ะ นี่ค่ะ ข้างหน้าร้านชาคำอินเห็นไหมจะเป็นทางหลวงทางด่วนยกระดับถนนบรมราชชนนีนั่นเองสายใต้ใหม่นี่ค่ะลูกค้าเข้ามาตั้งแต่เรามายืนเนี่ยนะฮะ สำรวจเนี่ยมีลูกค้าเข้ามา4 ราย5 รายแล้วฮะ ส่วน ชาก็มีเสน่ห์จริงๆถึงบอกไม่ใช่ง่ายนะการที่เราจะเจอร้านดีๆส่วนข้างในข้างบนนู้นก็จะมี KFC เป็นแอร์ฉ่ำๆใครจะซื้อทัวร์ไปชุมพรไประนองไปหาดใหญ่เบตงโกลกพุนพินไปเกาะหลีเป๊ะอะไรได้หมดเลยทุกคนจ๋านะฮะนี่นะ นี่เป็นสาขาเดียวเลยนะภูมิใจมากทุกคนจ๋าที่มาเจอก็ใครจะสนใจแฟรนไชส์เนี่ยรับรองเลยแล้วก็เขามีความเป็นกันเองอะค่ะทุกคนจ๋าไม่หยิ่งเลยนะแล้วก็ไม่มีการจะจ้างลูกน้องมาเพราะบางทีลูกน้องเนี่ยก็อาจจะดูแลไม่เท่ากับเราเองเนาะที่แต่ก็เป็นไปได้ในอนาคตมันก็ต้องมีการจ้างลูกน้องในเมื่อมีหลายสาขาเพิ่มขึ้นแต่เนี่ยสามารถที่จะคุมคุณภาพได้โดยการที่เรามาเองเจ้าของน่ารักมากทุกคนจ๋า คนแพร่นะฮะ ก็จะมีความเป็นโกโก้อย่างโกโก้ที่นี่ถ้าเกิดเขาถามอ่ะโกโก้ที่นี่ต่างยังไงกับที่อื่น
ก็จะเป็นสูตรเฉพาะ
สูตรเฉพาะของเราที่เป็นสูตรลับ
ใช่ ใช่สูตรลับ
ใช่ไหมแล้วก็ถ้าชาเขียวล่ะ
ก็สูตรลับของคำอินใช่
สูตรลับเหมือนกันกินถ้าเกิดว่าที่นี่อร่อยกว่าที่อื่นยังไงนะ
ก็จะมี
หอมแบบติดใจ เหมือนกับบางชาเนาะอย่างก็อย่างชาไทยของหนูนี่มาจากเหนือแท้ๆเลยเนาะบางคนใต้ก็จะชาของใครของมันก็แนวใช่ไหมฮะแต่ของเราก็จะไม่
กลิ่นอาจจะแตกต่างกันใช่
แตกต่างกันออกไปที่นี่ก็จะเสน่ห์แบบ ไม่ซ้ำกับที่อื่นเนาะดูสิหน้าตาน่าทานมากเลยทุกคนจ๋าแล้วก็กาแฟโบราณน่ะถ้ากาแฟโบราณน่ะของหนูจะเป็นยังไงที่นี่
ก็จะเป็นหวานมันแล้วก็จะมี
หวานมัน
ความ
ละมุน
ละมุนเฉพาะ
กลมกล่อมนะ
ใช่
ทุกคนจะแล้วถ้าเกิดว่า จะเป็นแฟรนไชส์อย่างเงี้ยหนูคิดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะรองรับแล้วนะว่าเท่าไหร่ยังไงในอนาคตใช่ไหมอยากให้ไปหาดใหญ่ในหาดใหญ่ในเนี่ยเป็นเมืองที่เวลาใครลงเครื่องไปหาดใหญ่อะทุกคนจะไม่รู้จักหาดใหญ่ในหาดใหญ่ในเป็นตลาดนัดถนนคนเดินตอนเย็นที่เขาไม่แคร์สื่อไม่มีโรงแรมไม่มีเลยที่นั่น
หาดใหญ่ใน
แต่ถ้าเป็นหาดใหญ่เฉยๆอะทุกคนจะรู้จักเขาจะไปตลาดกิมหยงในเมืองมีโรงแรมหรูหราเซ็นทราอะไรอย่างเงี้ยแต่หาดใหญ่ในนี่จะแบบทุกคนผ่านแต่ไม่รู้จักเพราะมันเป็นวัดหาดใหญ่ในที่มีพระนอนที่สวยที่สุดมีโรงเรียนที่สมเด็จพระราชินีเรียนอยู่ตอนสมัยมัธยมอยู่ใกล้ๆกับอำเภอหาดใหญ่ว่าที่ว่าการเลยแต่คนจะไม่ค่อยรู้จัก มีแต่มาเลสิงคโปร์ไปหาดใหญ่ในไปไหว้พระแล้วก็มีตลาดนัดตอนเช้าๆถ้าหนูไปเปิดนะเดี๋ยวพี่จะจองหมายตาเอาไว้ว่าจะเป็นที่แรกแล้วก็ แบบ นะน่าสนับสนุนมากทุกคน นะคะและตรงนั้นก็มีข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่ของแท้ ดูเข้าใจคำว่าของแท้ไหมที่เราขายก็อยู่มีของปลอมหมดเลย
ไม่เหมือน ไม่เหมือน
เขาถ้าของแท้ต้องมีหอมแดงทอดกรอบโรยบนข้าวเหนียวนุ่มๆให้เราแล้วเป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูด้วยแล้วก็ไก่ต้องนุ่มด้วยนะแต่ว่าตอนนี้มันขายปลอมกันหมดเลยมันเอาชื่อเข้ามาทำเสียหมดเลยพี่ก็เลยตรงนั้นเป็นแหล่งที่แบบถ้าหนูไปนะคำอินไปนะ เดี๋ยวเรามาคิดกันเดี๋ยวมาชวนกันไปดีกว่าว่ะสนใจแล้วฉันอยากจะได้ร้านคุณภาพแบบเนี้ยที่แบบเจ้าของมาเองแล้วก็ได้รู้จักกันโดยบังเอิญจริงใจแบบนี้ทุกคนจ้ะนี่คืออยู่ที่สายใต้ใกล้กับบ้านคุณตุ๊กที่เรามานอน3วัน3คืนก่อนจะไปสุพรรณบุรีงานพุ่มพวงปีที่33ทุกคน นี่ค่ะดูการชง และที่สำคัญเนาะเวลาเราเจอคำว่าของแท้อะอย่างของหนูเนี่ยชาเหนือแท้คำอินแท้เนี่ยมัน original อ่ะแล้วเราไปพี่ไปดูถึงคำว่าไก่ทอดหาดใหญ่อ่ะแล้วเราเห็นไก่ทอดหาดใหญ่อ่ะ มันอร่อยจริงอ่ะที่เรากินมาตอนเด็กๆเนาะเพราะเราเป็นคนที่นั่นแต่พอวันหนึ่งเรามาเจอไก่ทอดปลอมอ่ะ หนูไปอยู่ที่อยุธยาหนูจะเห็นไก่ทอดหาดใหญ่อ่ะแต่เป็นของปลอมเขาบอกเขาไปซื้อแฟรนไชส์มา 2-3 หมื่นแล้วก็มีหนังกงหนังไก่จริงๆ original อ่ะไก่ทอดหาดใหญ่จะไม่มีหนังไก่แต่มีหอมแดงทอดกรอบโรยบนข้าวเหนียวร้อนๆให้เราด้วยแต่ตอนนี้กลายเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ไม่มีความเป็น original ของแท้แล้วคนก็กินกันจนไม่ติดใจอ่ะก็เลยเนี่ยอยากจะชวนคำอินไปหาดใหญ่ในจังเลยทุกคนจ้ะและที่น่ารักมากตรงนี้ค่ะมีการให้ข้อมูลประโยชน์ของการกินชาว่าบำรุงกระดูกไหลเวียนอะไรเงี้ยทำให้ผิวสวยถ้ากินโกโก้อะไรลดภาวะซึมเศร้าอะไรรักษาได้อะไรเงี้ยค่ะน่ารักมากทุกคนจ๋า โอ้สุดยอดเลยค่ะ ระหว่างรอคิวลูกค้าใช่ไหมเราก็มันพูดถึงบรรยากาศตรงนี้ไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างจะมาสายใต้นอกจากจะขึ้นรถเป็นที่พักพิงของผู้โดยสารมานอนที่บ้านคุณตุ๊ก 2-3 คืนไปวัดจำปาได้ซึ่งเป็นวัดที่สวยสวยจริงๆนะทุกคนนี้ไม่ได้อวยนะไปมาแล้วทุกคนสวยมากโบสถ์วิหารสวยมากแล้วก็มีจระเข้ที่อยู่บนวิหารคดด้วยทุกคนอยากให้ไปมากๆวัดจำปานี่อันดับหนึ่งเลยนะที่ใกล้จากตรงนี้ประมาณ1 กิโลครึ่งทุกคน1 กิโล 500 เมตรทุกคนอย่าแล้วก็ถ้าเกิดจะไปวัดพุทธจักรก็ประมาณ1กิโลกว่าๆเหมือนกันแต่ไปคนละทิศกันเท่านั้นเองนะฮะจากบ้านคุณตุ๊กแล้วก็จากอันนี้ฮะชาเมืองเหนือคำอินนะครับหรือใครจะไปวัดไก่เตี้ยก็ประมาณ 5-6 กิโลนั้นก็จะไกลหน่อยทุกคนจ๋าแต่วัดไก่เตี้ยนี่ก็จะเป็นแนวแบบว่า แนวเขาเรียกว่าสายมูหน่อยเนาะแต่ถ้าเกิดสายทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ยมีงานประจำปีแล้วก็โบสถ์วิหารหลังใหญ่มีหลวงพ่อปางมารวิชัยหลวงพ่อโตอย่างเงี้ยฮะก็วัดจำปาอยากให้ทุกคนไปมากๆเลยเพราะสวยจริงค่ะเป็นวัดที่สวยที่สุดแล้วเขาบอกว่าอีกวัดหนึ่งที่สวยก็คือวัดเทพพลทุกคนจ๋าซึ่งเราก็ไม่เคยไปนะวัดเทพพลอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ นะฮะก็เป็นอีกวัดหนึ่งมี2วัดที่ดังๆ2-3วัดที่อยู่ตลิ่งชันตรงนี้จะเป็นวัดแขวงฉิมพลีค่ะทุกคนจ๋า นะฮะแล้วก็ถนนบรมราชชนนีก็อยู่ข้างหน้าเราเลยสามารถนั่งรถตู้มานั่งรถบขส.รถปอนะเยอะแยะจากอนุสาวรีย์ชัยมาที่นี่ได้ก็จะไปสุพรรณบุรีก็สะดวกสบายไปอำเภอสองพี่น้องไงเราต้องไปลงที่ทุ่งคอกนะแล้วก็ต่อรถวินมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็บรรยากาศจะเป็นแบบชนบทมีงานวัดที่ยิ่งใหญ่ทุกปีค่ะในช่วง13มิถุนายนแต่งานจะมีตั้งแต่วันที่8อาทิตย์นี้ทุกคนจ๋านี่ค่ะ เราต้องคุยเรื่องเกร็ดความรู้ท่องเที่ยวไปด้วย จะได้ ไม่เบื่อทุกคนจ๋านะฮะเดี๋ยวถ่ายไปเหมือนกับที่พิษณุโลกจำได้ไหมมีโรงแรมหนึ่งอ่ะที่เขาส่งคลิปรีวิว TikTok มาให้ดูแล้วก็มีคนไปนอนบนเตียงว่าโอ้ยโรงแรมนอนสบายห้องสบายแล้วก็ถ่ายชักโครกถ่าย ผ้าม่านกันแสงอะไรประมาณนี้แล้วก็มีตู้เซฟนิรภัยแล้วก็เขาบอกว่านั่นเป็นคลิปที่เขาไวรัลนะฮะอันนั้นนะไม่เราก็รู้สึกว่าถ้าถ่ายแต่ห้องอย่างนั้นนะฮะเราก็ถ่ายได้แต่ของเรา more than that ก็คือนะครับไม่ได้ถ่ายแต่โปรโมทที่พักอย่างเดียวเราส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยอย่างมาเจอชาอย่างเงี้ยก็เป็นวิถีชุมชนเป็นการทำมาหากินที่น่าสนับสนุนบอกต่อสิ่งดีๆว่าชาเหนือมาจากไหนคำอินเนี่ยฮะ นะฮะทุกคนจ๋า ก็จะเป็นชาจากเชียงรายแล้วก็คนที่ปรุงเนี่ยนะฮะเจ้าของก็จะเป็นเหนือแต๊ๆจากจังหวัดแพร่แพะเมืองผีมีที่เที่ยวเยอะนะเด่นชงเด่นชัยอีกไม่กี่ปีก็จะมีทางรถไฟ นะฮะไปถึงตัวเมืองแพร่เลยตอนนี้มีแค่ไปเด่นชัยถูกไหมครับแล้วก็มุ่งไปลำปางมุ่งไปเชียงใหม่ นะฮะแต่ถ้าต่อไปเนี่ยจะสะดวกสบายมากขึ้นใครไปแพร่ก็จะถึงในตัวเมืองได้สะดวกโยธินมากขึ้นนะฮะเพราะกำลังทำทางรถไฟอยู่ทุกคน นี่จ้าทุกคนอวดชาเมืองเหนือชาคัมมินจ้ะทุกคนจ๋าคัมมินนะฮะน่ารักมากกันเองมากได้คุยกันได้เห็นถึงความ ตั้งใจที่จะนำเสนอนะครับของดีๆให้กับชาวโลกฮะชาของเขาแบบ เข้มข้นหอมกรุ่นเลยอะนะฮะทุกคนจ๋านี่บรรยากาศที่จะนั่งรถไปสุพรรณไปปราณบุรีไปสามชุกได้หมดเลยพัทยานะฮะไปเราจะกลับบ้านคุณตุ๊กก่อนจ้าทุกคนจ๋าอุ้ยแมวน่ารักมากเลยกาฟิล นี่ด้านหน้าเห็นไหม ขวามือย้ำอีกทีหนึ่งที่เป็นสายใต้เซ็นเตอร์ตลาดตอนกลางคืนก็เดินมาจากบ้านคุณตุ๊กนะฮะแต่ถ้าเกิดตอนช่วงกลางวันเนี่ยก็มาที่คำอินนะชาคำอินได้เลยตรงด้านหน้าเซเว่นของสายใต้ใหม่แห่งนี้นะจ๊ะ นี่จ้าสวยๆศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะทุกคน นี่คือ ศาลตายายแล้วก็ศาลมหาพรหมเนี่ยเดินออกไปนะฮะก็จะเลี้ยวซ้ายติดกันเลยก็จะเป็นบ้านคุณตุ๊กเลยทุกคนในซอย90 เมตร สวยมากทุกคนดูสิครับ จัดสวนได้สวยมากสายใต้ใหม่ นะฮะ เนี่ยฮะซื้อชาเหนือ คำอินนะฮะมานั่งชิลมีที่นั่งด้านในด้วยนะฮะตรงนี้เย็นๆได้ล่ะทุกคน ติดถนนใหญ่เลยสายใต้ใหม่ นี่ไงมานั่งตรงนี้ไงทุกคนจ๋า เนี่ยทุกคนตึกเนี้ยซอยเนี้ยฮะ บ้านคุณตุ๊ก ทุกคนคำมินชาเขียวจ้ะ มาชิมชิมชิม หอมทุกคนชื่นใจสุดเวอร์คำอินชาเขียวแต่มีนี่ด้วยนะกาแฟโกโก้ครบนะแล้วก็ชาไทยจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ฮะบรรยากาศสายใต้ใหม่ของแท้ๆเลยด้านหน้าจะเป็นถนนบรมราชชนนีใครจะไปเลี้ยวซ้ายนี่เลยนะ ไปสุพรรณบุรีไปศาลายานครปฐมได้เลยทุกคนจ้ะแต่ถ้าเกิดใครมุ่งหน้าไปด้านนี้นะด้านหน้าตรงเนี้ยฮะ ก็จะไปวัดจำปากิโลกว่าๆวัดจำปาสวยมากขอบอกทุกคนต้องไปใครไม่ไปวัดจำปานะถือว่าพลาดมากเป็นแหล่งท่องเที่ยว unseen ของวัดทางสาขาวัฒนธรรมแล้วก็มีโบสถ์ที่สวยที่สุดหลวงพ่อโตหลวงพ่อโชคดีนะฮะ สุดๆทุกคนอยากจะให้ไปเห็นวัดในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็คือวัดจำปางดงามอลังการด้วยตรงนั้นก็จะมีหอสมุดบรมราชชนนีของสมเด็จพระเทพด้วยจากทุกคนจากนี่ฮะบรรยากาศใกล้ๆกับบ้านคุณตุ๊กนะฮะ โอ้ยทำไมเราโชคดีอย่างนี้เจอร้านชาคำอินจนได้ชาเหนืออร่อยคุณภาพมากทุกคน นี่ฮะ บรรยากาศบ้านคุณตุ๊กมาน่ารักมาก เนี่ย มันอยู่บ้านเลยไปทุกคนเดี๋ยวชาร์จแบต นี่ฮะทุกคน สายใต้ใหม่ เห็นไหมมาสะดวกสบายบ้านคุณตุ๊กเดินไปสายใต้เจอชาคำมินแล้วก็ตลาดนัดสายใต้เซ็นเตอร์แล้วก็ขวามือนี้ก็ไปชมธรรมชาติได้ออกไปซ้ายมือก็ถนนบรมราชชนนีจะไปสุพรรณบุรีก็ง่ายดายมากๆไปใต้ทุกจังหวัดก็มาขึ้นรถที่สายใต้ใหม่แห่งนี้มานอนพักฟินๆที่นี่จ้ะ โอเคเนาะแล้วก็เดี๋ยว ติดใจชาคามินมากๆเมื่อกี้นั่งดูทุกคนจ๋าเลิศมาก